สนับสนุนข่าวโดยไทยประกันชีวิต
มาติดตามข่าวช่วงที่ 2 ค่ะ DSI เตรียมส่งหมายจับอดีตพระเณรคำให้กับตำรวจสากล พร้อมเพิกถอนวีซ่าและหนังสือเดินทาง ขณะที่ชายหนุ่มคนหนึ่งค่ะก็เผารถของตัวเอง เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับอดีตพระเณรคำ นายธาริต เพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI กล่าวว่าขณะนี้ได้แจ้งให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ยื่นเรื่องถึงกรมการกงสุลเพื่อแจ้งเพิกถอนหนังสือเดินทางของนายวิรพลสุขผล หรืออดีตหลวงปู่เณรคำหลังจากที่ศาลอนุมัติหมายจับและประสานสถานทูตสหรัฐอเมริกาเพื่อยกเลิกวีซ่าที่จะหมดอายุในวันที่ 19 ธันวาคมนี้จากนั้นสถานภาพของนายวิรพลจะเป็นผู้หลบหนีเข้าเมืองและถูกผลักดันออกนอกประเทศนั้นๆโดย DSI จะเดินทางไปรับตัวนายวิรพลกลับมาดำเนินคดี
ทั้งนี้ได้ประสานตำรวจสากลเพื่อนำหมายจับเข้าสู่ระบบของอินเตอร์โพลให้ช่วยติดตามตัวนายวิรพลพร้อมส่งหมายจับไปยังปปส.และปปง.เพื่อให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายวิรพลด้วยขณะที่เจ้าหน้าที่ DSI ควบคุมตัวนายสุพันธ์ก้อนหินอายุ 23 ปีชาวจังหวัดอุบลราชธานีที่ภายหลังจากเข้ายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมให้กับนายวิรพลก็ได้ก่อเหตุจุดไฟเผารถจักรยานยนต์ของตัวเองที่หน้ากรมสอบสวนคดีพิเศษจึงถูกนำตัวไปดำเนินคดีที่สน.ทุ่งสองห้องเบื้องต้นจากการตรวจสอบประวัติพบว่านายสุพันธ์เคยเข้ารับการรักษาอาการป่วยทางจิตด้วย ทางด้านของพระสุวิทย์ธีรธรรมโมหรือว่าหลวงปู่พุทธอิสระเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมเขายื่นหนังสือต่อสมเด็จพระวรรณรัตน์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารรักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุทธ์ขอให้ตรวจสอบเจ้าคณะภาคจนถึงเจ้าคณะตำบลในจังหวัดศรีสะเกษและอุบลราชธานีรวมทั้งพระอุปัชฌาย์ของนายวิรพลหลังพบว่าละเมิดจรรยาพระสังฆาธิการปกปิดอาบัติและรับของโจรซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดวินัยสงฆ์ค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 ยอมรับนะคะว่ายังสาวไปไม่ถึงตัวที่ผู้บงการอุ้มฆ่าเสี่ยอ้วนลงเกลือนะคะเนื่องจากว่าหัวหน้าทีมอุ้มฆ่ายังคงปิดปากเงียบขณะที่ผู้ต้องหาอีก2คนก็กำลังติดต่อขอเข้ามอบตัว พลตำรวจโทวินัยทองสองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 กล่าวถึงความคืบหน้าคดีคนร้ายอุ้มฆ่าเผานั่งยางนายชัยชนะหมายงานหรือเสี่ยอ้วนนักธุรกิจตลาดลงเกลืออำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วว่าการสืบสวนถึงผู้บงการฆ่าเสี่ยอ้วนในขณะนี้ยังไม่คืบหน้าว่าใครคือผู้บงการอยู่เบื้องหลังเนื่องจากพันตำรวจโทพันศักดิ์มงคลศิลป์ยังไม่ยอมให้ข้อมูลใดๆแต่จะสืบสวนยึดตามพยานหลักฐานเป็นหลัก
ในส่วนผู้ต้องหาที่เหลือก็คือนายสุริยะสินปรุหรือว่ายะนะคะการข่าวทราบว่าอยู่ในประเทศกัมพูชาและกำลังเดินทางกลับเข้ามาที่จังหวัดศรีสะเกษเพื่อจะประสานเข้ามอบตัวต่อไปส่วนนายสมหมายพุทธเทศนั้นญาติก็ได้ประสานขอเข้ามอบตัวที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 2ในเร็วๆนี้
สำหรับบริเวณที่ทีมอุ้มฆ่านำเสี่ยอ้วนมาเผานั่งยางกลางป่ายูคาลิปตัสที่เขาพลานบ้านคลองมะเดื่อหมู่ 8 ตำบลวังท่าช้างอำเภอกบินบุรีพบแค่เท่าฐานกระดูกเพียง1กำมือฟันปลอม3ซี่และพบชิ้นเนื้อติดซากเหล็กยางรถยนต์1ชิ้น
ไปกันที่แอฟริกาใต้บ้างนะคะ ซึ่งจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบวันเกิดปีที่ 95 ให้กับนายเนลสันแมนเดลา อดีตประธานาธิบดีแอฟริกาใต้ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ เด็กนักเรียนหลายล้านคนทั่วประเทศแอฟริกาใต้ ต่างร่วมกันร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้กับนายแมนเดลาอย่างพร้อมเพรียง ในขณะที่นักเคลื่อนไหวนักโทษและอาสาสมัคร ใช้เวลา 67 นาทีทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เพื่อฉลองการทำงาน 67 ปี ในฐานะนักกฎหมายของนายแมนเดลาด้านนายจาคอบซูมาประธานาธิบดีแอฟริกาใต้ ได้กล่าวในแถลงการแสดงความรู้สึกขอบคุณต่อประชาชนทุกคนที่สนับสนุนนายแมนเดลาด้วยความรักและความเมตตามาโดยตลอด
ขณะที่นายบารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐ
Obviously, reports, but can you tell us about his demeanor?
ได้กล่าวอวยพรวันเกิดให้นายแมนเดลาเช่นกัน
We keep on hearing that he's anxious.
โดยระบุว่าชีวิตของพวกเรามีนายแมนเดลาเป็นตัวอย่าง พวกเราเคารพผู้ชายคนนี้ที่แสดงให้ชาวแอฟริกาใต้และชาวโลกรู้ถึงเส้นทางเดินไปหาความยุติธรรม ความเท่าเทียมและอิสรภาพ แม้นายแมนเดลาจะไม่ได้ปรากฏตัวในสาธารณะในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่พวกเรายังคงระลึกถึงคุณงามความดีของเขาในฐานะบิดาแห่งระบอบประชาธิปไตย
ทั้งนี้องค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้วันเกิดของนายแมนเดลาเป็นวันเนลสันแมนเดลานานาชาติ เพื่อเป็นการยอมรับและสนับสนุนที่นายแมนเดลาได้รับรางวัลโนเบลในการสร้างความปรองดองและยุติการเหยียดเชื้อชาติในแอฟริกาใต้ ปัจจุบันนายแมนเดลายังคงรักษาตัวด้วยอาการติดเชื้อบริเวณปอดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงพริทอเรีย ซึ่งโดยขณะนี้อาการก็ยังอยู่ในขั้นวิกฤตแต่ยังทรงตัว
ญาติทำพิธีฝังศพเด็กประถมชาวอินเดียนะคะที่เสียชีวิตหลังจากที่กินอาหารที่โรงเรียนแล้วไปติดตามพร้อมกับข่าวต่างประเทศที่น่าสนใจค่ะ
ญาติของเด็กประถมชาวอินเดียที่เสียชีวิตจากการรับประทานอาหารโรงเรียนที่มีสารยาฆ่าแมลงตกค้างได้นำศพเด็กจำนวน 19 รายจากทั้งหมด 22 รายไปฝังไว้บริเวณภายในและรอบๆโรงเรียนที่เกิดเหตุในรัฐพิหารของอินเดียแล้วเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจที่รัฐบาลไม่ดูแลเอาใจใส่และยังปล่อยปละละเลยจนเกิดเหตุขณะที่ทีมแพทย์ระบุว่าสารที่ใช้ในยาฆ่าแมลงอาจตกค้างอยู่ในอาหารจริงซึ่งปัจจุบันนักเรียนอินเดียจะได้รับประทานอาหารกลางวันฟรีจากโครงการของรัฐบาลแต่บ่อยครั้งมักจะไม่สะอาด
Country have implemented.
เจ้าหน้าที่โรมาเนียกำลังเร่งสืบสวนขี้เถ้าที่พบในบ้านของหญิงโรมาเนียแห่งหนึ่งว่าเป็นชิ้นส่วนของภาพวาดศิลปินชื่อดังอย่างปาโบปิกัสโซและโกลดมอแนหรือไม่ซึ่งภาพดังกล่าวถูกขโมยไปเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วโดยหญิงคนดังกล่าวให้การว่าหลังจากลูกชายของเธอถูกจับเมื่อต้นปีที่ผ่านมาพร้อมกับเพื่อนร่วมขบวนการอีก2คนในข้อหาขโมยภาพวาดจากพิพิธภัณฑ์ในเมืองรอตเตอร์ดัมของเนเธอร์แลนด์ซึ่งเธอรู้สึกกลัวมากจึงนำภาพไปเผาในเตาขณะที่ก่อนหน้านี้สื่อรายงานว่าหญิงคนดังกล่าวได้ฝังรูปภาพไว้หลังลูกชายของเธอพยายามนำไปขายแต่ไม่สำเร็จแต่ต่อมาได้ขุดขึ้นมาทำลาย หลายมลรัฐทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐกำลังประสบปัญหากับอากาศที่ร้อนอย่างหนักท่ามกลางคลื่นความร้อนที่ปกคลุมทั่วภูมิภาคโดยชาวอเมริกันจำนวนมากโดยเฉพาะที่กรุงวอชิงตันได้ออกมารวมตัวและนั่งอยู่ตามสวนสาธารณะที่มีน้ำพุเพื่อผ่อนคลายความร้อนอย่างไรก็ตามมีการคาดการณ์ว่าอุณหภูมิในบางพื้นที่ของสหรัฐอาจเพิ่มสูงขึ้นเป็นสถิติใหม่ในช่วงสัปดาห์นี้
เกษตรกรท่านใดนะคะที่มีอาชีพเพาะกล้าจากเมล็ดพันธุ์เพื่อจำหน่ายค่ะวันนี้มีเครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์จากฝีมือของนักวิจัยไทยให้ได้ชมกันติดตามได้ในช่วงเส้นทางเศรษฐีค่ะ
เครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์เครื่องนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องทุ่นแรงสำหรับเกษตรกรที่มีกิจกรรมหลักทางด้านเพาะเมล็ดพันธุ์จำหน่าย อาจารย์ปิยพงศ์ศรีวงศ์ราชและทีมนักวิจัยจากภาควิชาเกษตรกลวิธาน คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน คิดค้นเครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์โดยมีการทำงานอย่างง่ายๆ ทดแทนเครื่องจักรกลนำเข้าจากต่างประเทศ
เป็นเครื่องมือสำหรับการเพาะต้นกล้าลงบนถาดเพาะกล้านะครับทำไมต้องเพาะต้นกล้าลงบนถาดเพาะกล้านะครับ อันดับแรกเลยก็คือ1นะครับก็คือในส่วนของการจัดการดูแลมันง่ายนะครับ หมายความว่าการ ดูแลในส่วนของศัตรูพืช วัชพืชนะครับ หรือว่าการให้น้ำหรือการเคลื่อนย้ายต่างๆเนี่ยมันง่ายนะครับ ส่งผลให้ในส่วนของต้นกล้าเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับพอต้นกล้ามีความแข็งแรงเนี่ยก็ทำให้นะครับผลผลิตของตัว ต้นกล้าเนี่ยก็จะสูงนะครับทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น
อาจารย์ปิยพงศ์พูดให้ฟังถึงการทำงานของเครื่องนี้ว่า เริ่มต้นเทวัสดุปลูกลงในถาดปลูก ซึ่งเป็นถาดขนาดกว้าง 1 ฟุตครึ่ง ยาว 2 ฟุตครึ่งจำนวน 60 หลุม นำถาดวางในช่องวางถาดด้านล่างเครื่องหยอด จากนั้นใส่เมล็ดพันธุ์ในถังบรรจุเมล็ด หมุนมือทวนเข็มนาฬิกาครึ่งรอบ แล้วหมุนกลับทิศทางอีกครึ่งรอบ เพื่อให้เมล็ดจากถังบรรจุไปยังท่อลำเลียงเมล็ด จากนั้นกดคันโยกลง1จังหวะ เพื่อบังคับชุดกดดินเปิดหน้าดินให้เป็นหลุมบนถาดทุกหลุม แล้วกดคันโยกจังหวะที่2เพื่อปล่อยเมล็ดลงไปในหลุม สำหรับเมล็ดพันธุ์ที่เหมาะสำหรับเครื่องนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีขนาดเมล็ดตั้งแต่ 3-6 มิลลิเมตร อาจารย์ปิยพงศ์บอกว่าการทำงานทั้งหมดใช้เวลาเพียง 11 วินาที ในขณะที่ถ้าไม่ได้ใช้เครื่อง แต่ว่าเป็นแรงงานคน แม้จะเป็นผู้ชำนาญการเพาะกล้า ก็อาจจะใช้เวลาถึง 2 นาทีครึ่ง สำหรับเครื่องต้นแบบที่เห็นนี้ใช้ต้นทุนประมาณ 10,000 บาทเศษๆซึ่งหากมีการผลิตในปริมาณที่มากๆ ก็จะสามารถผลิตได้ในราคาที่ต่ำกว่านี้ค่ะ ภัทรวัฒน์ อ่วมเมืองถ่ายภาพ สวรักษ์สอดกว้านข่าว matichon tv รายงาน
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าข่าวกีฬาจะพาไปติดตามความเคลื่อนไหวของวินฟรีดเชฟเฟอร์อดีตกุนซือทีมชาติไทยค่ะ ซึ่งตอนนี้ไปรับงานกับทีมชาติจาไมกาแล้วค่ะ
ส่วนในช่วงของบันเทิงนะคะเบลล่าลานีก็ออกมายืนยันค่ะว่าไม่ได้เมาแล้วอาละวาดอย่างที่มีข่าว